19 เมษายนลัคนาตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> นากรกฎพฤหัสย้ายเข้าเรือนการงานพฤหัสย้ายเข้าเรือนการงานเป็นราชาโชคเอาละผมมั่นใจว่าหลายๆท่านเนี่ยรู้หมดแล้วว่าโอ้โหดาวพฤหัสเป็นดาววาสนาล่ะดาวครูบาอาจารย์ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่อย่าลืมว่าดาวพฤหัสเนี่ยเจ้าเรือนจริงๆเขาเป็นเจ้าเรือนสุภะแล้วก็อริดาวพฤหัสเข้าเรือนการงานที่ผ่านมาต้องนึกก่อนว่าเมื่อ7 ปีที่ผ่านมามฤตยูเข้าเรือนการงานท่านพอมฤตยูเข้าเรือนการงานช่วง5960ทำให้ท่านมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบหรือท่านได้ริเริ่มการงานหลักๆของท่านซึ่งต่อยอดจากตอนนั้นมาถึงปัจจุบันนี้นะครับหลังจากวันที่9มีนามฤตยูย้ายวันที่1มีนาก่อนหน้าพฤหัสย้ายเขาเรียกว่ามฤตยูออกพฤหัสเข้าผมมั่นใจแล้วว่าหลังจากวันที่19มีนาเป็นต้นไปชีวิตเรื่องของการงานท่านดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่อยากจะเปลี่ยนงานหรือท่านที่อยากได้เริ่มอะไรใหม่ๆจังหวะจากคนมาถึงแล้วดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนอริเข้าสู่พระราชาโชคศัตรูหมู่มารคู่ค้าคู่แข่งขันเบาลงท่านจะมีปัญหาเรื่องการแข่งขันก็จะดีขึ้นมีชัยชนะอย่างแน่นอนฉะนั้นปั๊บบอกเลยว่าสงกรานต์นี้หนึ่งในลัคนาที่มีความเปลี่ยนแปลงเรื่องของวิถีชีวิตแล้วดีขึ้นมากคือพี่น้องกรกฎนั่นเอง19 เมษายนดาวพฤหัสย้ายนะโอ้โหพี่น้องตุลคือหนึ่งลัคนาที่กูอยากทายเคสดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้มากนึกดีๆครับพี่น้องตุล7 ปีที่แล้วหนุ่มมฤตยูเล็งลัคนาปั๊บเรียบร้อยพฤหัสปีที่แล้วพฤหัสอยู่อริไอ้เหี้ยเสาเข้าบรรทุกโหตุลนี่โดนทุกทางเลยนะบล็อกครบทุกทิศเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับนะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วนะ1 มีนาเสาย้ายออกจากพันธุเลิกเรื่องการงานแล้วนะไอ้เนี่ย9 มีนามฤตยูออกจากการเล็งลัคนาเดี๋ยว1เนี่ย19 เมษายนดาวพฤหัสจะย้ายเข้าเล็งลัคนานะมฤตยูออกพฤหัสเข้าเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่เรียกว่า เย็ดแม่ที่ผ่านมาสภาพกูเนี่ยโอ้โหจะตายหาซะให้ได้ถูใส่ร้ายป้ายสีชีวิตกูแทบไม่มีเหลือเฮียอะไรเคี้ยวเละเทะนะความรักนี่ไม่อยากจะพูดเจ้านงเจ้านายผู้ใหญ่อะไรเจ้านงเจ้านายนี่โอ้โหยับแม่ไปเลยจบไปแล้วว้ายเดี๋ยว19 เมษายนดีขึ้นอย่างสุดติ่งก็ดึงเป็นพฤหัสเจ้าเรือนอริสหัสชะย้ายเข้าเป็นราชาโชคเล็งลัคนาแทนมฤตยูเล็งเนี่ยนะบอกเลยว่าโดดเด่นที่สุดเลยเรื่องอะไรครับเรื่องของความรักที่ผ่านมาเนี่ยโหยับแม่เนี่ยหลังจากวันที่19 เมษายนความรักจะเริ่มดีขึ้นโอ้ใครที่อยากจะแต่งงานนะจับเลยน้องเอ้ยลุยเลยเอาให้มันเละเทะไปเลยลุยนะรอมานานลาภผลหาได้โดยง่ายหาได้จากสติปัญญาดาวพฤหัสแต่คราวนี้ในปีนี้แหละนะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าพระราหูก็เล็งอยู่ราหูกว่าจะออกก็คือหลังจากวันที่18 ตุลาราหูต้องพฤหัสครับแต่ว่าพิจารณาไตร่ตรองแล้วครับพระราหูเป็นเทวีโชคต่ำกว่าครับพฤหัสเขาเป็นราชาโชคไอ้ฝัดฝั่งตรงข้ามเลยพฤหัสราชาราหูเทวีฉะนั้นปั๊บวิธีแก้คืออะไรจับพฤหัสอย่าแตะราหูมีสติปัญญาในการครองเรือนโอ้โหการลงทุนมีหุ้นส่วนการเข้าสังคมการเจรจาสหัสชะฮะฟื้นฟูสังคมดีเห็นแววดีถ้าท่านใดมีคดีความนะผมบอกเลยว่าอาจจะชนะ นะครับผมท่านใดที่แบบความรักติดขัดนะแม้กระทั่งตอนนี้เองนะครับเพราะว่าอย่าลืมพระราหูอยู่นะต้องจับพฤหัสอย่าจับราหูนะครับมีสตินะใช้วุฒิปัญญาในการครองเรือนจะดีเรื่องของการลงทุนทำได้หรือแม้กระทั่งเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงมักจะให้คุณอย่างมากพฤหัสแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่จับผู้ใหญ่ให้ถูกคนครับดูให้ดีฮะอย่าจับด้านล่างให้จับด้านบนไอ้ที่กูทำท่านี้แล้วดูไม่ดียังไงไม่รู้นะพี่น้องตุลที่ผ่านมาหนึ่งหูชีช้ำกระหน่ำปีถูกใส่ความได้รับความผิดที่ตัวเองไม่เคยได้กระทำหลังจากนี้ไปท่านจะได้รับความเป็นธรรมแล้วนะครับขอให้โชคดีลุยให้เต็มที่พี่น้องลัคนามิถุนหลังจาก 19 เมษายนเป็นต้นไปเรียกว่าโอ้โหเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่ดีเต็งๆของปี 66 ผมดูดวงมาก็เป็น10 ปีแล้วนะครับนะแล้วระหว่างที่ผมถ่ายคลิปหรือว่าอะไรตามช่องต่างๆปั๊บมีอยู่ลัคนาหนึ่งที่ตัดพ้อ อาจารย์โกรธที่อะไรมิถุนหรือเปล่าคะ <laughs> กูไม่ได้โกรธคือที่ผ่านมามันแย่ก็คือแย่ถูกไหมล่ะเนี่ยกูทายดีนะไอ้เหี้ยพวกมึงตั้งใจฟังเลยลัคนามิถุนดาวพฤหัสเป็นดาวที่มีความสำคัญกับตัวท่านหนึ่งเลยคือเป็นเจ้าเรือนปัตตานีใช่ไหมฮะคู่ครองหุ้นส่วนความรักอะไรว่าไปนะฮะสองคือเจ้าเรือนกรรมะคือการงานนะงานต่างๆงานหลักงานส่วนทั้งหลายสองตัวนี้เนี่ยหลังจากวันที่19 เมษายนย้ายเข้าเป็นราชาโชคในลาภะลาภผล ไม่มีอะไรดีเท่านี้เลยเฮียดียังไงรู้ไหมฮะหนึ่งเลยคือเรื่องการงานที่หายห่วงนะครับท่านที่เกี่ยวกับการสอบหรือการแข่งขันหรือแม้กระทั่งข้าราชการทั้งหลายทั้งปวงสอบได้มีเกณฑ์เลื่อนขั้นตำแหน่งอันนี้ปึ๊กปักเลยหรือแม้กระทั่งท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ขายหรือหางานเฮียอะไรก็ได้ดีสุดๆนะลุยได้ลุยไปเลยนะแต่ว่าโดดยิ่งทั้งละแล้วน้องๆที่ไม่ได้ทำงานทำยังไงน้องที่เรียนหนังสือการแข่งขันการสอบต่างๆเดี๋ยวนี้มีเอ็นทรานซ์อยู่เปล่าวะไม่น่ามีแล้วจัดเลยครับ1ปีนี้เป็นปีที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งยวดถ้ามีเวลาแค่ปีเดียวด้วยเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยมันเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาปีนี้เอาให้มือให้เต็มที่ก่อนปีหน้าเดี๋ยวแก้กันใหม่แต่ปีนี้สุดๆจริงๆนะครับเรื่องปัจจัยนี้คือฝั่งตรงข้ามต้องตั้งใจฟังนะหลายๆคนงงนะปัจจัยนี้มันแปลว่าความรักได้ด้วยอันนี้ถูกต้องทายตามปกติก่อนคือความรักก็โดดเด่นแต่งงานแล้วมีเมียแล้วมีลูกแล้วมีผัวแล้วก็จะมีความงอกงามสดใสแฟนท่านก็จะเข้ามาช่วยเหลือยิ่งท่านได้ทำงานกับคนรักทำงานกับแฟนยิ่งดีไปใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวจะเอาแฟนมาทำงานด้วยก็หรือเป็นที่ปรึกษาก็ทำได้เช่นเดียวกันการลงทุนทั้งหลายพวกเหล่านี้พอจะทำได้บ้างคือพอมันอยู่ฝั่งตรงข้ามดูตามรูปอยู่ฝั่งตรงข้ามท่านที่เป็นผู้ชายผู้หญิงมักจะให้คุณท่านที่เป็นผู้หญิงผู้ชายก็มักจะให้คุณ LGBT ทำยังไงล่ะไม่ใช่ยึดตามเพศกำเนิดนะครับให้ยึดตามเพศสภาพครับอย่างสมมติว่าผมเป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชายฝั่งตรงข้ามท่านก็คือท่านชอบผู้ชายและผู้ชายให้คุณแต่ทายอย่างนี้นะฮะผมเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงผู้หญิงให้คุณไม่ใช่จับเพศจริงนะทายนี้ไปเลยก็ได้ครับนะฮะสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องรู้ก็คือพฤหัสเนี่ยตัวเนี้ยมันดีกันขนาดไหนผมจะขยายสเกลให้ฟังพฤหัสลาภะคุ้มครองบารมีใหญ่ เป็นองค์บารมีคล้ายเกาะแก้ว7ชั้นจากที่ร้ายๆนะมันก็จะร้ายน้อยลงถ้าท่านร้ายน้อยอยู่แล้วอีกที่ผมไม่ร้ายเลยนะคอนยันพ่อแม่พี่น้องยันดวงชะตาด้วยฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่ท่านทำบุญเกื้อหนุนดวงชะตาแก่ตัวท่านอย่าทำอะไรท่านทำไปเลยครับเรื่องการงานนี่ปึ๊กที่สุดแล้วนี่เริ่มได้เลยใครตกงานที่มึงสมัครเลยเผลอๆมึงได้เลยอ่ะมันดีขนาดนั้นนะฮะท่านต้องมาระวังอันนี้ต้องไปถามโหรส่วนตัวของท่านนะครับดาวพฤหัสของท่านติดกาลกินีอย่างเงี้ยนะฮะก็คือจากทักษะจรนะครับไม่ทักษะกำเนิดนะฮะระมัดระวังความโลภของเราไว้จริงๆต้องระมัดระวังความโลภจากคนรอบข้างไปด้วยนะฮะว่าจะเพื่อนฝูงเองญาติพี่น้องเองต่างๆนะอย่าไปฟังอะไรใครมากกฎหมายพูดเกี่ยวกับระเบียบการทั้งหมดทั้งปวงถ้าติดการีถือว่าติดเสียนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้เสียจากตัวเรามันเสียจากภายนอกนะครับสมมติว่ามันสวยแบบการเป็นเดทอย่างเงี้ยนะการเป็นสีอย่างเงี้ยโอ้โหท่านทำงานเกี่ยวทนายเกี่ยวกับคดีความนี่ปึ๊กเลยลุยเต็มที่นะครับพี่น้องเมษหลังจากวันที่19 เมษายนดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้นะย้ายทับลัคนามาตรฐานเป็นราชาโชคโอ้โห สุดติ่งเลยที่ผ่านมา1ปีที่ผ่านมาดาวพฤหัสเป็นดาววาสนาหลักของท่านยกเข้าเป็นเกษตรในวินาศดาวพฤหัสอุปมาเหมือนกับเทวดาประจำตัวเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองกระบาลเราอยู่วินาศครับมันอับแสงครับโอเคมันเป็นเกษตรมันดีเฉพาะบางเรื่องเท่านั้นซึ่งผมเคยแจ้งไว้แล้วไปย้อนฟังกันได้จริงๆนั่งความรู้สึกเนี่ยยังไงยังไงก็รู้สึกเหงาเหงาเฉาเฉาเก็บหัวพับตัวเลยเหี้ยหงอได้เลย19 เมษายนเพี้ยตัดเลยเจอจ้าอย่างน้อยๆคืออาการซึมซึมเฉาเฉาหายเลยนะพฤหัสเข้าตำแหน่งทับลักษณ์เนี่ยมันเป็นราชาโชคราชาโชคคนโชคเยี่ยงพระราชาโชค2ชั้นมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ดีวิ่งเต้นเกี่ยวกับผู้ใหญ่ดีเป็นดาวทวินอกจากเป็นเจ้าสุภามีความเป็นวินาศวินาศทับลักษณ์ดนุราชาโชคแปลว่าอะไรการทำอะไรที่มันแบบแอบแอบทำหน่อยเป็นโปรเจกต์ซ่อนๆไม่ต้องบอกใครเยอะไม่ต้องตะโกนบอกกูกันทำไมนี้ได้เหี้ยไม่ได้งานเสริมงานรองไม่ต้องไปป่าประกาศมากทำเป็นการลับแอบแอบทำพวกนี้เข้าท่าเมื่ออยู่เล็งลัคนาไม่ใช่เล็งสิทับลัคนาแม่มเลยอย่างเงี้ยโอ้โหเฉาอยู่แล้วมันจะก็แก๊กมาตลอดเลยใช่ไหมไม่มีแล้วเพราะว่ามันอยู่ย้ายแต่9 มีนาแล้วถูกไหมล่ะย้ายพัวไปจบไปพฤหัสแทรกเข้ามาแทนเมื่ออยู่ย้ายตรงนี้พฤหัสต่อตรงนี้เรื่องความรักดูดีเรื่องพลังใหญ่เข้าท่ามีปัญหาอะไรไม่ต้องไปคุยกับเด็กให้คุยกับผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่ช่วยเคลียร์ให้ได้โดยง่ายกริ้งเลยอันนี้สำหรับท่านที่ดาวพฤหัสในทักษะจรติดกาลกินีเนี่ยนะต้องประสักคาชีโวอย่างเงี้ยท่านต้องระมัดระวังการทำอะไรผิดพลาดหรืออะไรที่ท่านทำเกินตัวเนี่ยท่านต้องระมัดระวังมันจะกล้าเกินเหตุไปหน่อยโดยเฉพาะเนี่ยเดือนเมษายนเนี่ยดาวกองแม่งทับลัคนาท่านแม่ง 4-5 ดวงต้องระมัดระวังแต่โดยรวมแล้วปีนี้66นี้เป็นปีของพี่น้องเมษอย่างจริงจัง